เป็นที่พอใจคนไข้รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าสวยขึ้นแล้วก็ดูหน้าเด็กลงใครเข้ามาเห็นก็รู้สึกบอกว่าไปทำอะไรมาทำให้หน้าเปลี่ยนก็ทำให้มั่นใจขึ้น
วันนี้ได้เลิกสักทีเลิกงามยามดีวันนี้จะมาเพิ่มความสวยด้วยการทำจมูกซี่โครงกับกระดูกอ่อนหลังหู ขอบคุณอาจารย์อนันต์นะคะ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานเพิ่งตัดสินใจทำให้วันนี้ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ
ถ้าดูด้านข้างเราก็จะเห็นชัดเจนว่าคนไข้มีฮัมมีปลายจมูกที่หนาและใหญ่แล้วก็เริ่มมี ความงุ้มลง เนื่องจากฮัมมันโด่งทำให้ดูตรงนี้มันดูเหมือนเรางุ้มลงนะหลักการแก้ไขก็คือเราจะแก้ทั้งโครงสร้างคือลดฮัมปรับโครงสร้างกระดูกอ่อนใช้แกนกลางสังเคราะห์หรือวัสดุ พี ซี แอล หรือกระดูกอ่อนเทียมมายืดผนังปลายจมูกแล้วก็กระดูกอ่อนจริงมา on top ปลายจมูกบริเวณทิปเพื่อให้ดูโด่งคล้อยและดูสูงขึ้นตามที่ผู้ป่วยต้องการ เคสนี้เราจะใช้ซิลิโคนเฉพาะส่วนที่เป็นการเสริมสันจมูกเท่านั้นเอง หลังจากที่เราตอกฮัมออกเราก็จะใส่ซิลิโคนวางบริเวณแนวนี้เท่านั้นเอง ส่วนปลายเนี่ยจะไม่มีซิลิโคน ส่วนปลายจะใช้เป็นกระดูกอ่อนเทียม ร่วมกับกระดูกอ่อนจริง มาเสริมสันให้มันดูโด่งขึ้น ก็นี่เป็นตัวอย่างของการเสริมจมูกโดยใช้กระดูกอ่อนซี่โครงเทียมร่วมกับกระดูกอ่อนหลังหูร่วมกับการใช้ซิลิโคนมาบริเวณสันของจมูก อันนี้เป็นเคสที่หลังผ่าตัดประมาณ สี่ เดือน ซึ่งก็เข้าที่ไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผลของการผ่าตัดก็เป็นที่น่าพอใจ ปลายจมูกก็ได้พุ่งโด่งตามที่ผู้ป่วยต้องการ โดยที่ปลายไม่ตึง แล้วก็มีเนื้อ support พอสมควร หลังผ่าตัดก็ดูโอเค เป็นที่พอใจคนไข้รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าสวยขึ้นแล้วก็ดูหน้าเด็กลงใครเข้ามาเห็นก็รู้สึกบอกว่าไปทำอะไรมาทำให้หน้าเปลี่ยนก็ทำให้มั่นใจขึ้นโดยส่วนตัวแล้วชอบมากค่ะประทับใจค่ะ